There's always somebody taller with more
คุณหมอคะ ตอนนี้คุณหมอชิมเลยค่ะ โหคุณหมอเลือกชิมต้มปลาทูของโอก่อนนะ
นั่นน่ะสิ
ทานได้ไหมเนี่ย
โอ้อร่อยมากครับ
นี
นะครับ และคุณประโยชน์นะครับเนี่ยตัวตะลิงปิงนะฮะเนี่ยตะลิงปิงอันเนี้ยท่านทราบไหมครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่สร้างฮอร์โมน
่ ค่ะ อื
นะครับร่างกายเราจะขาดฮอร์โมนไม่ได้นะครับกรณีที่ร่างกายเราขาดฮอร์โมนเนี่ยเซลล์ต่างๆเราจะไม่ถูกเปลี่ยนจะไม่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ม ค่ะ อ๋อ
ดังนั้นแค่ต้มปลาทูกับตะลิงปิงเนี่ย ฮอร์โมนในร่างกายเราเนี่ยจะถูกจัดระบบขึ้นมาอย่างดีเลย
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือ
อ
ครับผู้
ผู้ชาย
ืม
หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ครับสำหรับผู้หญิงถ้าหากว่ามีปัญหารอบเดือนเนี่ย
ค่ะ
จะหายปวดท้องถ้าทาน ต้มปลาทูกับตะลิงปิงบ่อยๆ
อืม
ค่ะ
นะครับ
โอ้โหสงสัยต้องไปหาทานเยอะๆแล้วแต่มันเปรี้ยวอะสิคะคุณหมอเข้ามาทำอย่างนี้ได้
ครับมัน ครับ ก็คิดว่ามันเป็นยาเขาแล้วกันครับ
อืมอืม
ได้ยินแต่หวานเป็นลมขมเป็นยานี่เปรี้ยวก็เป็นยาได้เหมือนกัน
ประโยชน์กับเป็นยาได้ครับนะฮะ
อ่า อุ้ยค่อยยังชื่อว่าคุณหมอชมรอดตายละรู้สึกทุกคนลุ้น
อันนี้เรา
ก็เหลืออีกจานหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้นี่ อันนี้เป็น Spaghetti นะครับเป็น Spaghetti ซึ่ง ถือว่าเป็นการผสมผสาน นะครับเป็นศิลปะการทำอาหารระหว่างตะวันตกและตะวันออกนะครับ นะฮะ
อืม
เห็นว่ามีกระเทียมมีพริกไทย
อืม
การที่อาหารมีกระเทียมกับพริกไทยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้าไปเร่งความร้อน นะครับ
อืมค่ะ
ไปช่วยระบบย่อยเรากระเพาะของคนเราเนี่ยจะต้องได้รับความร้อนจึงจะย่อยอาหารได้ดีนะครับงั้นอาหารจานนี้เนี่ย เหมาะกับคนที่ไม่ทานเผ็ดมากแต่ว่า ต้องการของร้อน นะครับ
อืมอ๋อ
นอกจากอร่อยแล้วมีคุณประโยชน์
นี่โอ้โหอาหารแต่ละอย่างมีคุณประโยชน์แล้วไม่ทราบว่าปกติที่อิตาลีนี่เขาทานรสจัดแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ที่อิตาลีทานรสเผ็ดนะคะจริงๆแล้วเพราะว่าอย่างแถบใต้ๆหน่อยเนี่ยก็จะคล้ายๆบ้านเราที่แบบว่าคนใต้ทานเผ็ดกว่า
มีเครื่องเทศ
มีเครื่องเทศเยอะแยะเหมือนบ้านเราเลยค่ะ
แสดงว่าฟรานโกทานเผ็ดได้
ใช่ ทานเผ็ดได้
ได้
ค่ะ
ถ้างั้นถ้างั้น
ได้ I want to try, yeah, I would like, yeah.
ต้อง ลองต้อง ลองต้องลอง
Mm.
เปรี้ยวนิด
ขอซุปให้ซุปไหม
Who made it?
อร่อย
You made it?
Yeah
Super.
sure
อร่อยมากคุณโหน่งลองทานของทางนี้บ้างสิคะ
โอ้ ตายละโอ้โล่งใจโอ้รออยู่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าชอบทานปลาหมึกเหมือนกัน อื ม
I made this.
แต่ว่าปกติเนี่ยมันเขาไม่ได้โรยผักชีใช่ไหมคะ
ปกติเขาจะใช้เป็นตัวไอเนี้ยค่ะผักชีของอิตาลีเขาเรียก parsley parsley
คือเป็น celery parsley ใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะแต่ถ้าเป็นผักชีเนี่ยก็อาจจะรสชาติไอกลิ่นมีกลิ่นหน่อย
อันนี้ก็ประยุกต์มาใช่ไหมคะเพราะว่าที่นี่ไม่มีพาสลีย์
ใช่ประยุกต์มา ใช่แต่ว่ามีเคล็ดลับนะคะเวลาทาน Spaghetti เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้ส้อมแบบนี้นะคะจิ้มลงไปที่เส้น Spaghetti ตักขึ้นมาหน่อยแบบนี้
อืม
ครับแล้วก็
แล้วก็หมุน
แล้วก็หมุน
ม้วน
ถ้าเราจะใช้ช้อนช่วยเราจะหมุนแบบนี้ค่ะ
อา ค่ะ
ใช่ตักขึ้นมาแล้วก็หมุนหมุนเข้าไปในช้อนนี่นะคะ
Right?
อ้โฮ
แล้วก็ตักแบบนี้แล้วก็ทานเข้าปากได้เลยนะคะใช่
อา อ๋อทานด้วยส้อม
ใช่เราไม่ได้หมุนขึ้นมา แบบนี้ไม่ได้
อาแต่อันนี้โอ๋เป็นคนไทยนะคะอยู่ในทางนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอลองชิมนิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วตักขึ้นมา ค่ะ ค่ะ
อืม
Okay. Oh, you see?
ครับคุณโอพูดไม่ออกเลย
Thai,
<laughs>
Thai, Thailand meets Italian food.
สมมติถ้า เกิดว่าจริงๆถ้าไปอิตาลีนะคะถ้าทานอาหารอร่อยแบบคุณโอไม่ต้องทำงี้ค่ะทำแบบนี้
อ๋อเหรอคะอย่างงี้คนอิตาลีจะทราบ
ค่ะอร่อย ใช่จะรู้ว่าอร่อย
อื
È buono
ม อ
เพราะว่าพนักงานจะเดินมาถามเป็นยังไงครับแล้วก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ
ืม อื
ก็จะรู้ว่าอร่อย
ม อืม คือ เส้น Spaghetti นุ่มอะค่ะไม่แข็งเหมือนที่โอเคยทานแล้วก็เนื้อปลาหมึกก็นุ่มมากเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมโอเคค่ะทีเนี้ยต้องถามทางคุณคันชิตที่เป็นเจ้าบ้านที่นี่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่ามีเมนูเด็ดอะไรของทางที่นี่คะ
ทางร้านของเราครับที่เป็นเมนูเด็ดเนี่ยก็จะมีปลาทรายทอดขมิ้นนะครับผม
อืมปลาทรายทอดขมิ้น
แล้วก็จะมี
อืม
หมึกผัดกะปิ
อื
อื
ม
ม
แล้วก็ชูชีปลาทูแล้วก็ชุดน้ำพริกปลาทู
ค่ะ
ครับ
อืมดูหน้าตาน่ารับประทานกันมากเลยนะคะคุณหมอคะดูแล้วเมนูอาหารนี่ก็ดูมากด้วยคุณค่าไหมคะ
ครับ ปลาทรายทอดขมิ้นเนี่ยมันของทางใต้ไหมครับ
ครับผมจริงๆแล้วเป็น
ใช่ไหมครับก็คือเป็นอาหารทางใต้คุณโอทราบไหมขมิ้นเนี่ยมีประโยชน์อะไร
ค่ะว่ายังไงคะ
นอกจากขับลมแล้วนะขมิ้นเนี่ยนะ มันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อราที่เราทานไปทุกวันทุกวัน
อืม
อ๋อในร่างกายเราเนี่ยเหรอคะ
ก็คืออัลฟาท็อกซินเนี่ยที่เราทานเข้าไปจาก
ขมิ้น อัลฟาท็อกซิน
ถั่วคั่วพริกป่นอะไรพวกเนี้ยที่เรามีอัลฟาท็อกซินอยู่ในตัวเนี่ยตัวขมิ้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวเข้าไปฆ่าเชื้อรา
อ
นะเห็นไหมื เรามีอาหารที่เป็นยา
ม
อืม
โอ้วันนี้เราได้ประโยชน์อะไรจากอาหารทุกจานเลย
โอ้
นะครับ
มีความหมายหมดเลยนะคะ คุณนิกกี้กับคุณฟรังโก้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการมาท่องเที่ยวในทริปนี้ชอบไหมคะ
Yeah, absolutely. Fantastic experience.
ชอบมาก
I like it.
ค่ะชอบมาก
ชอบมาก
อ๋อ
บรรยากาศก็ดีใช่ไหมคะ เอ่อ ที่
Totally different from Bangkok. And look at this nature.
อ๋อ
You say Thai ธรรมชาติ
นี
ธรรมชาติ
่
Who wouldn't like it?
โอ้
It's not far from Bangkok.
No, 100 kilometers, I guess, not even 80 kilometers about.
Yeah.
เพียงแค่ 80
ขับรถมาแค่แป๊บเดียวไม่ชั่วโมงนิดๆนะคะ
ค่ะ80 กิโล
2 hours by train, right?
2 ชั่วโมงจาก รถไฟ
ใช่ใช่แล้วคุณหมอใบไม้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะค่ะ
ครับก็คือถ้าเราทานอาหารแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของสุขภาพเข้ามาข้องเกี่ยวด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราถือว่าสุขภาพจิตเราได้สองทางเลย
อื
นะครับทั้งสุขภาพจิตของการทานอาหารที่อร่อยสุขภาพจิตที่มั่นใจว่าเรามีสุขภาพที่ดีขึ้น
ม ค่ะ
นั่นแหละครับ
โอ้วันนี้มาครบนะคะทั้งสนุกแล้วก็ได้เรื่องสุขภาพกันไปด้วย ได้เล่นโยคะ ได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันไปด้วย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณนิกกี้ คุณฟรังโก้ แล้วก็คุณหมอใบไม้ที่มาร่วมทริปนี้ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณคุณคันชิตนะคะ ในฐานะเจ้าบ้าน The Legend นะคะ The Legend แม่กลองสมุทรสงครามแห่งนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่สบายๆ น่าพักผ่อนมากทีเดียว และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการสายใยไทยก็หมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้โอคงต้องขอลาจากกันไปด้วยการลองชิมอาหารมื้ออร่อยนี้ร่วมกับเพื่อนฝูงทุกคนนะคะ ที่เดินทางมาจากคนละที่ แต่เราได้มาเจอกัน ได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันเสมือนหนึ่งเรานั้นเป็นครอบครัวเดียวกันที่นี่ค่ะสำหรับวันนี้โอและทีมงานพร้อมด้วยแขกรับเชิญทุกๆท่านลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Sure กินได้ ไม่ได้ให้ just looking หรอกคุณกินได้
There's always somebody taller with more of a
No, it's for real.
No
wit, and he's a quick to enthrall her, and her friends think he's fit, and you just can't measure up, no.
โอ้คุณอร่อย มาก No อันนี้ก็
You don't have a prayer, wishing that you'd made the most of her
อันนี้ก็เฟกเพื่อที่ถ่าย รายการไม่ต้องเอาเข้าปากนะอยู่เพิ่งปากก็พอ
when she was there. They've got engaged, there's no intention of a wedding. He'd pinch your bird and he'd probably kick your head in.
อย่าเพิ่งปากนี่ไม่ต้องเอา เข้าปาก แค่ทำท่า อร่อยก็พอ
Bigger boys and stolen sweethearts, so you're better off without her anyway. You said you wasn't sad to see her go. Yeah, but I know you were though. Now you don't know what she's up to.
อันนี้ อร่อยมาก
You can only assume if she's not on the front of the shops, then
อร่อยไหมพูดเลยดิฟังโก้ you speak very อุ๊ยขอบคุณค่ะพี่
they've gone to his room. Bet she's gone round in her school stuff. Bet that's what he likes. I know you thought she was different and you thought she was nice, but she's not nice.
จริง เปล่า
She's pretty fucking far from nice.
ปลาทรายทอด ขมิ้นค่ะ
She's looking at you funny, rarely looking at you twice. Bigger boys and stolen sweethearts.
ผมว่าเปรี้ยวนะเนี่ยจะเปรี้ยวกว่าตอนแรกกลัวเปรี้ยว
Oh, you're better off without her anyway.
ตอนแรกชิมมันร้อนๆมันไม่เปรี้ยว ตอนนี้พอมันเย็นแล้วมัน เปรี้ยวขึ้น
You said you wasn't sad to see her go.
ใช่ไหมคุณนิกกี้ว่าเปรี้ยวป่ะ
Yeah, but it's clear you were though. Have you heard what she has been doing? Never did it for me. He picks her up at the school gate at 3:20. She's been with all of the boys, but